กลางเป็นหมัดเป็นหมัด
โอ้ว้าว
ใช้การเป็นบัตรเป็นบัตรนะ
เนาะ
โอ้ปะช่าง
เออส่วนที่ครูให้แล้วน้อยนี่ทำ
อ่า
ส่วนให้ผมข้าวเอาเข่าอ่ะนะให้เราปาดมันแห้ง
อ่าอ่า
แงงเป็นไงจังใกล้เลย
นะมันก็ได้ ใกล้ๆนะ
เบิ่งให้เราก่อนยันว่าของเราเด้งหรอก
เออเบิ่งได้บ่ยากหานี่เด้อ
อืม ยังอยู่ยังอยู่
มีนะเฮียตี
เอา
เอาออกแน่เป็นจับพละ
ไปไป
โว้ย
โอ้แรงขนาดเด้อ
เบาสิได้อันมาอีกเลย
อ่ะนี่แหละมันสำคัญมันให้มันไว้
อืม
น้ำประตูนี่
แข่งแล้วก็จะได้ นะ โอเค เออต่างล่างคู่ไปน้ำมันนี่
อืม
โอ้ตาย
อืม
งูขาด รุด เอา สูงรีบันคักเลย อืม
เอ้าพี่น้องเลย
สมมาพระควรหรือบ่เฮ้ย
หกหก
เออบ่
ยี่สิบหก
โอเคท่านพี่น้องเลยมีแต่ว่านี่ละซอยทั้งก่อสร้างแล้วก่อน
อืม
มีแต่ว่าเทอย่างพื้นเรียบร้อยแต่มันพร้อมตั้งกันหัวชักโครกเนาะ
เลย
ให้มันแห้งบ่ได้ตั้งๆเนาะ
เออแนวมันแหล้วเถา
อ่า เอาเบิ่งกัน
โอ้ตีนเราเนาะตีนเล็ก ตีน
เออใช่อันนี่นะเกือบบุตรนี่นะ
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
เกือบ
เอาบ่
เกือบบุตรสิบ่ได้ใช้
เออ บ่ทันแล้วบ่
เราพากันบ่ได้เด้
เออ เกือบบ่
เรายันบ่ได้ลูกเขยอัน
เออเกือบบุตรน้ำเมน้องน้อยนี่
เราอยากเห็นให้แม่เฒ่าแล้วก็แน่นอนแล้ว
เออ
มัน
ลูกเอ้ย
เอออย่าแล้วบ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
จะบ่กัดตีน
บ่เอาบ่
บ่แล้วบ่แล้ว
บ่ทันแล้วบัด
โอ้ บ่เอานะพ่อช่าง
เอาพี่น้องกราบสบาย
ตอนแรกก็
ทักทายกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อสบาย สู่ทุกคน
เบิดกุสู่สุขคนพี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาล่าสุด
สวยได้จังหน่อยแล้ว
ตอนนี้ เทคานแล้วบัดนี้เนาะ
ไปได้ได้ลูกชายนั่นหูข้าวหูข้าวหรอบ่
โอ้อยู่เพื่อนอยู่แล้ว
อยู่เพื่อนบ่
แต่ว่าบริยูมาฉากโทรศัพท์ฉากแบต้
โอ บ่ได้มีวีแววว่าจะมาช่วยพ่อบ่
เอา พี่น้องเอ้ย
ยังว่ายังไม่ได้ว่าอะไร
เปิดภาพเปิดอากาศมากา
พอกับแบตแน่เลยว่า
เออ
ตอนนี้ก็เพิ่นกำลัง
เนาะ เลยติดต่อหาลูก
เทคาน
เออเออเออ
พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาให้จะได้ฉันเนาะให้เป็นพักผ่อนก่อน
แมน
เท่านั้นแหละสบายดีเด้อดังเด้อ
โอ้ เจ้าสวัสดีเจ้าเจ้าเจ้า
สบายดี
สบายดี
เพิ่มแล้วพลังน่ะ
เดี๋ยวเพิ่มน้ำแน่แล้ว
อืมเอาเพิ่มอีกแล้ว
อ่าจุดประจำอยู่
อ่า
แบบได้ไกลค่ะเดียว
ใจคอเดียวแล้วตีหนึ่งมันบ่เห็น ผูกผูกตีนมันเบิดผูกไว้เลยจงคาเดียวหั่นนะ
อ้าว เจ้า
อืม
ผูกก็ต่อไปโยกผูกบ่ปล่อยมันก็กุดและขามัน
โอ
มันก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะเริ่มไข่เงาเขาก็มีความสุขแล้วเนาะเห็นได้ยืนขาเดียวเนี่ยนี่
้
อ่าอ่าอ่า
ว่าขอโทษนะโอ้ย
เออ
ว่าว่าเมียหัวสักเด็กๆเอ้า
โดย
สร้างว่าเถอะบัด
ข้างในนี่สิเนาะ
โอ้สูงเนาะเนาะห้องน้ำห้อง ว้า
สูงเลย ยังยังอยู่นะจ๊ะ
บ่คนเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคือคนพี่น้องเอ้ยไผเฮ็ดอิหยังก็คือนั่น
บ่แม่นเฮ็ดเพื่อลูกชายลูกชายก็ชูงแน่หั่นนะมาพยันตำหลายพยันลูกชายหัวบ่วิดเลยก็เลย
เออ แม่นแล้วพ่อเอ้ย
แม่นก็ตำโอ้ย
เออ ได้จักหาบเลยตุ
หลายได้ไดแต่เช้ามานี่ได้
หลายหาบแล้วบ่
ห้ามห้ามหนึ่งสองห้ามนี่แหละ
โอ้สำบายดีเด้อตุเด้อ
จ้าจ้าจ้า
เอาอัน
เทเบิดแล้วบ่พอแล้วแล้วบ่นี่
เพิ่มมัน
ตัวทึงเนี่ยแล้วแล้ว
ลิ้นเข้าไปก่อน
แต่ตัวลุม
เออ
ตัวลุ่มตัวใด
ขอบขอบใจลูกนี่นะพื้นนี่แหละ
นี่นะโดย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 
เออตัวเทิงเรียบร้อยแล้วบ่
แม่นจบ
เอ
เป็นหยังบ่เป็นหยังซื้อมาฝากมาต้อนนี่แหละ
อ มีแต่ว่าเทแล้วแหละมีแต่รอแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วบัดนี้
แม่น
ดอยมันแห้ง
ลงหนอง
นอนหยอกกันเท่านั้นแหละ
ลงหนองปลาบ่
ล้างปัญญาสิกันเออลงมาป่า
เออ
เออ
ลงไปหา
เอา
นั่นแน่พักผ่อนแน่มือใดก็เฮ็ดแต่งาน
อืมอืม
เออๆๆ
พักกับบ่หลายดอกซำว่าพักคาบเดียวนึง
มาสั่น นี่โอ้ถือว่า
มีต่อมือแรงก็มีแต่ยองเลยก็เช็คโควิดไว้มือนึงก็ติดนะ
เออ
วางบอกวางยังเช็ค
ถือว่าเฮามา
มียองอยู่ทัน
พอซึกนักได้หน่อยเนาะ
เออๆ
<laughs> พอซึกนักได้นี่โอ้
เฮาก็ว่าสิลงหนองปลาเราก็บ่ซื้อมาดอกปลานิล
อืมบอกกันบูดน่ะถือแล้ว
ฮะ
กันบูดน่ะถือแล้ว
โอ้ยกับพอดีลงกินจักหน่อยแล้วมันกับตอนบ่ายเขาก็จัดอีก
อืม
มันจักกิโลวะปลาลงหนองเลยเก่งกุ้งก็มันก็ได้กรักกรักใส่กระชามจนมันก็ยากอีก
อืม
อืม
จำมันได้จักมีว่าปลาดุกมีอยู่บ่ได้ตัวสำคัญนี่มาให้ปนปลาโทษ
บ่มันบ่คักปานนี้เว้ย
บ่มีดอกพ่อ เอามื้อนั้นน่ะป๊อคักอยู่มื้อแรกอะเนาะ
บ่อยากได้เป็นพอพันไม่พันมันเริ่มไข่แล้วปลาเดี๋ยว
แม่น เออ
ตกเดือนสามเลย
โกนเดียวเฮ็ดมื้อนั้นน่ะสี่ตัวปลาโคปลาดุกนะแล้วก็โกนโกนเดียวสองตัวปลาคอยังอยู่ตัวหนึงพอไอ้ปลาคอน่ะ
อ่า
มันมันลง
ครับนี่บอกกล้วยแถวนี้จะมีก็กล้วยหรือไม่ยาก
ก็กล้วย
เฮ็ดเด้
เด้ น่ะ
ตัดเอาก้านมันไปแง่ลูกมันซิกแง่มันคานี่ก้านกล้วยจะดึงเอาโลดบ่ต้อง
ว้าวดีน่ะ
โอ้ย
โอ้ยตัว
โอ้
เอาความบ่ใหญ่สูตรบ่ใหญ่นี่
ย เออมาเดี๋ยวสิพิสูจน์เบิ่ง
คันว่า แถวมันกล้วยแถวเซ่ยามปลาไหลยามมันขึ้นนั่น
ตัวเฮาแล้วบัดนี้
เอาก้านกล้วยนั่นมันจุ่มน้ำหนึ่งมันชิดบ่อยแง่งมันปิดเอารถปะย้อนไป
เออแม่นบ่
โอ้ยบ่เชื่อ
มักก้อยบ่พ่อ
ฮะ
เจ้าสิก้อยกินบ่ปลาหรือว่าสิ
อะไร
ปลานิลน่ะคือสิต้มส้ม
ก้อยเอาบ่
ตามได้เฮ้ย
หมดแรงนะมีหมดแรงนะ
เออแล้วแต่
อืมบ่คำมาก้อยผักบัวหอมเฮาเฮาก็ซื้อมาได้เด้
ต้มต้ม
ก้อยน่ะเฮาเว้าตรงๆน่ะเฮาขี้คร้านลอกหนังมัน
อ่า
ป๊าดโตบ่
เขาว่ามักก้อยนั่น
บ่อันนั้นน่ะมันสบายเด้
นะ
ถ้าเราเฮ็ดถึกสูตรมันปาน
อ่า
เรื่องหนังมันบ่ต้องลอดร้อยตีตะเก็ด
บ่แซ่บพ่อ
เอาเก็ดออกล่างล่างตัดก่อนแล้วบัดนี้เฮาซอยเป็นเส้นเป็นเส้นบัดเวลาเฮาเฮาเถือน่ะนะเฮาซอยน่ะเฮาลอกเอาแต่ซีนเด้บัดนี้หนังมันเฮาก็ไปจุ่มหรือว่าเอาไปเฮ็ด
อ่าอ่า
อืม
แนวอื่นน่ะมันหดๆทางไหน
อือๆๆ
เออ
บ่แม่นไปแล้วสิลอกหนังก่อนถือว่าเฮาเสียเวลาตัวนั้นนะเราตัดหัวเลยเฮา
เออเฮา
เฮา
สะอาดล้างใส่น้ำเกลือเลย
บ่แม่นเว้าหรอกเฮาเฮ็ดกินก้อยปลาน่ะสุดยอดพ่อเอ้ย
แม่น
ป๊าดโต
อ่า
โอ้ยอยากซิมมึงเด้เนาะ
อ้อ
อยากซิมมึงเพิ่นแกงหน่อไม้ก็ยังขวำแกงหน่อไม้ค่อยบ่กินแกงหน่อไม้ขวำ
อ่า
ยันชุบเจ้าบ่อิ่ม
อ๋อ
เมื่อวานนี่บ่
บัดเบิ่งแล้วมันมีสองหม้อโอ้ยคอยว่ามันบ่แม่นหม้อนี่หม้อพัก
อืม <laughs>
ค้าคอยถ้าเบิ่งรถ
เออ
โอ้ยเขาว่าหัวจะแซว
เออ
อืม
พอน้องน้อยนั่นโอ้ยเราว่าเสียที่แต่แบตเบิดก่อนเราเบิ่งตัวนั้นเบิ่งตัวนี้เป็นตะม่วนในเราว่าโอ้ยเราว่าโอ้
เดี๋ยวใส่ ใส่นางน้อย นางน้อย
ว่ะ
บอกเดี๋ยวสิก้อยให้เจ้าจักนิดจักหน่อยก็ได้แล้วที่เดี๋ยวสิต้มบ่
เออ แม่น
ต้มต้มกระดูกมัน
ก้อยก็แซ่บอยู่
ทำกันได้โอ้
ก้อยก็ได้
แต่ข้อยนั่นบ่ปานใดข้อย บ่ค่อยมักปานใด ก้อยใส่หมูแดงบ่ตูนเด้ก้อยใส่หมูแดงแล้วก็
โอ้
อ่าน้ำส้มที่เราคั้นนะครับลงหม้อบัดอ้าวโอ
ต้มเอาโก้คัก้
ยบอกโลดว่า
จักมันยังคนในเมืองประเทศสมัยใหม่เนี่ยเว้ยเอายังใส่อันคือแบบเป็นพวกไวน์พวกหยังมาใส่มันชีนมันจะแข็งก็ทดเลย
เออ
แบบ ผสมครับผสมน้ำแข็งเพราะว่าค่อยมันก็จะค่อยกินกาแฟธรรมชาตินะ
อืม
อา
กินของเขาอยู่แต่ว่ามัน
<laughs>
ๆแม่น
สูตรใหม่เด้
คือว่า
สูตรใหม่
พวกหัก
อืมบ้าบาดนี่
บางคนก็ เฮ็ดจ้ำ จ้ำละ อันนะ เราไปลวกหน่อยหนึ่งแล้วก็มานอกน้ำแข็ง เพื่อให้เพื่อให้ซี้นมันนี่แบบสะลุ่งอะนะบ่ตูน
เออ เจ้า
อ่า
ด้วยบ่
แม่นแต่ว่าเราบัดบ่มีเวลาเฮ็ดปานนั้นเนาะ
ใส่ไหม เออมีเวลาเฮ็ด
แม่น
กินอะไรก็กินได้แล้วนะ
แม่น
เอาแบบ
มัน
โอ้แซ่บเลยแต่
ธรรมชาติเฮานี่ก็แซ่บ
เอาซี้นเอาซี้นปลาไปลวกแล้วไปใส่น้ำนอกน้ำก้อนน้ำแข็งนี่ว้าเก้ย
โอ้ฮ้อนซ้ำบาดนี้เลยเนาะ
เออ
เออห่อน
ปลามันสิบ่คาว เอานอกไปหั่นน่ะ
เนาะ จ้ะ มื้อนี้ก็มื้อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่ง
ความฮ้อน
ให้มันร้อนแล้วถึงลงไป
เฮ็ดเพราะว่า
อย่าไปนุ่งชิ้นนะบ่ตุนเด้อฮะเอาไว้พอนุ่งชิ้นนะเจ้าสิไปนุ่ง
เออ เอาแล้วนั่นบ่
เออไว้คอยนุ่งเลยพอ
เออได้อยู่ซั่นก็ว่านั่นน่ะ
มาเลยเห็นแต่บ่าวเหงากับบ่าวตุนคันนุ่งก็นุ่งบ่ชามโลดให้มันแดดกัน
เออ
ใส่เสียม ห้อยซะเลยก็ใส่เฮ็ดแป๊บ
โอ้เฮากันสองเทื่อสามเทื่อแล้ว
ฮะ หากะทินี่เนาะพี่น้อง
โอ้หวานนี่ปลาต้มก่อนอันนี้หวาน
อืม
หมอลำก็มีหมอซอยก็มี
ผมผมเปิดดิ
ขอบคุณ
หากะทิ
เก็บจกบัดเดียวเด้อบ่นี่
เอาส่วนก็ได้ มันเปื้อน ปวดป่ะปวดมันเปื้อนเลย
ที่บ่ บ่ยาวแม่นข่อยเฮ็ดถูกอยู่บ่
เดี๋ยวละส่วนมัน
ฮะ ยังก็
ถือแล้วจะ มันบ่ถือก็จับใส่
อืม
บ่ถึงจับใจดิ
ถือใจที่ไว้
เออ
จับส่วนดอกใส่นี่ละ
เนาะ
เข้าใจตัวนึงมันก็เป็นแล้วเว้ย
เออ
เรียบร้อยแล้ว เออ
น้ำมาบ่เนี่ย
น้ำบ่
น้ำเลยครับ
มันประทานอะไรเนาะ
ประธานไทยยังบ่มาบ่มัน
ยังเห็นได้
โอ้มันขึ้นที่โพนจ้ะ
อืม
โอ้แม่บอก
ด้วย
ให้เพิ่นขึ้นเจ็บปวดบ่ก่อนทั้งกินเป็ดอ่ะ มันทั้งกินอิ่มคัก กินหลายคนล่ะมันบ่พอ
บ่อิ่มดอกจังว่าอยากอีก ลูกเอ้ยแม่นแล้ว อยากอีก มันยังก็บ่อิ่มละ แต่เพิ่นเว้าละเบิ่งไผบ่นี้ ดนตรีเลยบ่ได้
อืม
มันจะเนียนรถ
บ่ยากนะให้แม่น้องน้อยให้แถวน้องน้อยพ่อน้องน้อยไปหาก็ได้
เออ
เอา
สบายอยู่ที่
สมุนไพรมาใส่บัด เฮ็ดมือเฮือนว่าไรนั่น คักชับ
เป็นนี่แหละข้าว
บ่แล้วเด้อเป่ง แซ่บพี่น้องเอ้ย เป็นอาหาร
ธรรมชาติเฮา
อาหารยอดนิยมของลาว แต่เพื่อที่ได้กินนี่ก็โอ้
สบายเด้อบางคนมัน แต่ปิ้งซะก่อนเผื่อมันสุกนะ
อืมอืม
แต่บางปิ้งผู้บางคนมาพักคั่วนะ
อ่า
มันเราเพิ่นเฮ็ดตาม คั่วมันหอมเขาว่ะเออพอว่าปิ้งปิ้งแล้วก็ซอยคักเออ
ตาเลือดบ่
ให้มันเครื่องครบก็ ปรุงไว้บาด
ฟ้าเถอะ
หอมกุ๊บ
เออ
เพื่อสิไป
กุ้มอยู่หั่นละ
เพื่อสิไปปิ้งเป็ดมันก็แฮงหนักกว่าเก่าบัดนี้
โอ้ยเพื่อสิได้กินนั่น ก็อิ่มก็แล้วปิ้งหัวปิ้งหยังมันเ
แม่น
อืม
พื่อสิให้ตาเลือด คักแต่มันบ่ทันได้สุก
เป็ดนั่นบ่แม่นเว้าดอกพี่น้องเอ้ย อ่าคำว่ารุ่นกินคำว่าคือกินเครื่องดื่มก็จนเมาก่อนพู้นละ คำเฮ็ดเฮ็ดเป็ดเลย
ใช้เวลาไหน
ใช้เวลา
ไม่ได้แล้ว
มีเวลาคือว่า
นั่นว่าสิกินตอนเที่ยงจะมีเริ่มมาได้
แม่น
มายาวเอ้ย ย่องอะไรผู้ลกคนเลยห้อย คันผู้ลกบ่เป็นนี่สามชั่วโมงก็บ่แล้ว
เชื่ออยู่
ว่าในห้อยบ่เกินสิบห้านาทีนี่จบก็ได้
บ่ยอมเฮา
แล้วบ่
แล้วนะ
เออ
ไปนะ
แต่คั่วเอาซีนมันเฮายังคั่วบ่เป็น
เอาฮู้แล้วว่ามันหนักเลยเนี่ย
โอ้
โอ้ยไปซ้ำนั้น
นักย้อนเจ้าถิ่นไอ้ไปเจ้าไปมีผู้ใหม่
อืม
มันก็นักเลยเว้ยนักคิดแล้วบัด โอ้หมอลำก็เมื่อเบิดหมอซอยก็ไปเบิดมื้อนี้
เจ้าบ่มักเขาก็ว่าเนาะ
อันนี้นี่สิเอาเท ข้างในบ่พื้นบ่
ขึ้นเลย
พื้นได้บ่ยัง
อืม นี่เด้พี่น้องเอ้ย
ส่วนเอาหน่อยๆมันเป็นบ่เสียน้ำจ้ะเอาเข้าไปใส่น้ำบัดเดียวอยู่ใน เป็นครับปรุงแต่งยังบ่ทันได้หมด
อ่าๆ
เข้ากันเนาะเออมันเข้ากันในเหมือนกัน มีแต่พวกเข้าไปส่วนเข้าไปเลย เสียดายเด้พอรอมาสบายใจเลย
ได้แล้วนี่กะ ใกล้ๆอยู่
มาบ่ได้ ยามจังนั้น ตักใส่ขุเอา
มาเด้อเด้อ
หืม ไปเอ้ย
ไปไหนเลย
อาบไปยังน้ำนะ นี่สิลงหนองอยู่กะ
เป็นไข่บ่
เนาะ
เป็นไข่แล้วไข่มาเนี่ยต้มนี่
มาหิวคู่ปูนนี่
เป็นพลังแรง และแรงใจโอ้ยขบมือปะเพื่อนน้องบ่ได้มา ต้มไม้นี่แหละขอไป ซอยกันปูละไม้ปูละไม้ โอ้ยไปกล้าแล้วคืนนี้ก็ปลอม
เฮ้ย
แม่นบ่
ฉันคอยบ่เมื่อยคอยเอาหลายโตนี่บ่เห็นช่องโตเลยปล่อยมันซัก
เอ้า
เออ
มันมาก่อน
บ่ได้เด้ของเรา
บ่ได้เลย
เห็นช่องโตคืน
มันบ่ได้เลยพี่น้อง
เออ มันบ่ได้เด้เนาะ
เออ ไปบนขึ้นนะพ่อจะชอบโตนั่นหรอ
เออ
โอ้เลาะไปมันเห็นเลาะไปกินเห็นมันแล้วจะแจกยา
บ่บ่
แม่นหรอกเขาอ่ะ
ก้อยคักอ่ะ
บ่มักอยู่เหรอเรื่องม่วงไงนี่โอ้ย
บ่มักซำใดซ้ำบ่กับเมีย
นะ
มักซ้ำบ่เมีย
โลบ่ได้ไปชอกร้องไฟได้นี่ก็ได้เออความมักได้
อ๋อ
มันแซ่บเด้พวกนี้เนาะ
มักกินเนาะ
มักกิน
มัก
ปิ้ง เอาไปปิ้ง
บ่มันนี่
เฮ้ยส่วนต้นนี่ใช่
ปิ้งทะ
ฮะ เด้ เอาตัวนี้บ่
ตัวใดก็ได้
เออเอาน้ำเบานี่ก็ได้
ปิ้งทาน้ำมันนิดนึงอย่าง
มันแข็งนี่ เบิ่ง
เออไม่ไม่ทึก เอาเลยคอยคอยสิ เป็นกำลังใจให้ดอก
เจ้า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 
จะเป็นพระเอกช้าตัวนี้
เจ้าอ่ะจัดการนะ
มา
อืม บ่ซอยกันนี่แหละบัดยามปล่อยมือหิวซอยกัน เจ้ามาหิวร่วมกันนี่แหละ
บอ
เฮ้ย น้ามากินนะนั่ง
เออน่ามากินนะ
จนได้เอิ้นเอา
ดูแลกันได้ไหมเฮ้ย
เบิ่งพอในเด้อบ่คือนิ่งน้องเฮาบ่
โอ้เฮ็ดได้เด้เนาะ
เลี้ยงนะ
เนาะมันสิไวได้บ่เนี่ย
ฮะ
ผู้หนึงผู้หนึงชวนให้ผู้หนึงยื่น ผู้หนึงถอกอยู่ได้สินะ
ตั้ง เออกันนั่นแหละ
เออ
พอเอ้ย พ่อก้อนหามน้ำนั่น
เออต้อง
สองผัวเมียนี่เป็นหยังคือหามน้ำใส่กันคักแค่
อืม
ตัวเฮ็ดแอบกันอยู่ได้แต่เช้า
แอบ
เออแอบกัน
อะไร
อะไรอ่ะ เมียอะไรแอบผัว
ฮะ ข้าวเห็นมันแล้วเฉพาะ
เจ้าแอบมื้อแลงพอไปอยู่เจ้าเจ้าจัดจัด
<laughs>
จัดระวงก็ได้
เออ
อืม
บ่เราว่าเราเมื่อยบ่แม่นะ
อืม
พ่อเราก็หาบอยู่น้ำแกะๆเช้าโอ้ย
อืม
วันนี้เมียแต่งว่าหาบน้ำใส่คอยนะเขาว่าโอ้ยเจ้ามาก็แล้ว บ่หาบก็ได้
นะพี่ มันต้องไว้ในนี้ตุน เรื่องนี้ในตุน
อืม
ขอแล้วเลยแล้วปาน ครับ
หิวข้าวพี่น้องเอ้ย
มามามา
มา เข้ามา น้ำเขาก่อน
เฮ้ยโอ้ย เอ้ เอาจนเต็มไม่ดีเนาะบ่เต็มก็บ่ยา
เอาว่าบกแล้วก็บกลงบัง
เนี่ยก็ไม่เท่าเจ้าแอบปัวจะบ่อนก่อน
ไม่แอบ
อ๋อ
ให้บ้างไหน
แอบทะเลคอย
คือในยินว่าแกอีพ่ออีพ่อโอ้ยเงี้ยแอบหามน้ำกันแล้ว
อืม
เออ
บ่
หิว
หิว
เลย
ไปดีเด้อ
อืม อ่ะมาเลยพี่น้องเลย ไปเดี๋ยวให้สิตักให้ ช่วยกัน จังไว้ อืม
สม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 นำหน้า
โอ้ยเนาะเก่งเลย
อยาก
มาตู้มาตักไปเอา เออไปกันก็จะ
อืมกิ กินเลือดน้ำแดงน้ำสั่งเบิ่งคือคนขาเลือดนี่
เอาเดี๋ยวน่าจะซื้อมาให้เราน่ะ นั่นแหละบ่ยาวเนี่ย
โอ้บานนี้คะแนนมีเต็มร้อยเขาก็เปลี่ยนแล้วบาน ไม่ได้สองเด้งเลยหัวแล้วทั้งนั้นใจพอ แซ่บเลย แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ อืม
อืม
มาเอามา
เห็นป่ะ อันนี้ผู้เฒ่าคือปั๊บปั๊บปั๊บ
ฮะ
เหมือนอะไรก็
หันผู้เฒ่าหวะผู้เฒ่าเซ็งปั๊บปั๊บหิวหยังกับผู้เฒ่าแข็งแรงขยันเด้
เออ
โอ้
เอ้ยบ่เท่ามึงเท่าดอก
เออเขาก็ไปว่าว่าเฒ่าลูกเคยขยันเด้แล้วก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วแข็งแรง
อ่า
แห้งเลย
นิดหน่อยมันจะเจอในกว่าน่ะ
<laughs>
โมนี่แม่
อ๋อจะได้ช่องงานนี่
อืม จะไหนพาลงหนองปลาเลยติ
อืมโอ้ตาย
เซ่น่ะ
ปล่อย
มา เออ
เอาทั้งมัน
เขาค่อยๆนะ
เออคัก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  พี่น้องเลย
เอ
ครับเออ
เนาะ
มาตัวไหน
หลายคนน่ะดีพี่น้องเลยหลายพีละเปลืองไก่ หลายไม่ใหญ่ละเปลืองผ้าเปลืองควน
เนี่ยมันแหละ
หลายแม่นั้นแบบถึงคนอยู่โคก
ฮะ
อ่าอ่าเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเริ่มว่าอีกแล้ว <laughs> เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
แม่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อ่า
อ่าไม่พอป่ะนี่ ตอบไปเท่าไหร่นะเฮาเบิดแล้ว
หน่อยก่อน
จังหน่อยก่อน
ไหนมาพี่ทุ จับส่วนน้ำเฮาตัวนั้น
เจ้าก็เริ่มเมื่อยแล้วบ่
เออเริ่มเมื่อยเลยได้ข่อยกันนะ
ไปแล้วกลางเป็นหมัดเป็นหมัด
โอ้ว้าว
ใช้การเป็นบัตรเป็นบัตรนะ
เนาะ
โอ้พระเจ้า
เออส่วนที่ครูให้นะน้อยนี่ทำ
อ่า
เอาส่วนให้เพิ่น
ข้าวเอาเข่าอ่ะนะให้เราปาดมันแห้ง
อ่าอ่า
แห้งเป็นอาจารย์ใกล้
นะ ได้ใกล้ๆ
เบิ่งให้เราก่อนยันว่าของเราเด้งหรอก
เออเบิ่งได้บ่ยากหานี่เด้อ
อืมยังอยู่ยังอยู่
มีนะเฮียตี
เอา
เอาออกแน่นะจับพละ
ไปไป
โว้ย
โอ้แรงขนาดเด้อ
เบาขี้ได้อันมาอีกเลย
นะ
โอ้หวังว่าจะได้กินต้มเป็ด <laughs> จักขายตัวกัน
เออ
มาตัวนั้นก็ใส่หูมันมาตัวนั้น
บัดมือเขาทำความสะอาดมายัง มียังอะนะ
โอ้ ยซอยซอยพี่น้องฟังซอย
มียังอะนะ
ยังตกใจเบิด
มียังโต๊ะ
เป็นอะไร
บ่แล้วมันหนักลูก
โอ
เ
เอ้ย
้
ออ
ยตกใจเบิดนึกว่ายัง
มาแล้ว อดชาเยื่อนกินข้าต่างทิ้งนะครับเอ้ยอดชาเยื่อนกินลิงต่างกระต่าย
เออ
ไปละ
อดชาพังเพิ่นผู้ให้สมสามพ่อเพิ่นผู้ดี
สารแล้ว ผู้ข้านี่ มีแต่หัวใจ <laughs> ไปว่าเพิ่นบ่เป็นเลย
มาพี่ตุ๊เออ
นี่แหละเพิ่นเว้าทุกกะมุนน้ำสนกะสิพาไม่เท่าเอ้ย
เออ
สร้างมาฮอดแล้วให้เจ้าอดออมมาเด้อจักหน่อยมัน
เออ
โอ้ยขายบาทโอ๊ตลูกเอ้ยโอ๊ตกระเทินได้กลัวพัวไผกระตามช่างหรือว่าห้าใส่ไม้มาหาน้องน้อยก็โอเค
ก็แล้วดอก
ผู้ข้านี่บ่มีเงิน
เออ
ผู้ข้านี่
ตู้เจ้าประชุมใช่ไหมนะ
ฮะ
น้ำตีนเจ้าน่ะ
กวาดข้าวกวาดพี่เวค่ะมา
ประชุมเข้ามาด้วย
รอลูก
ทุกหมดนะ
ตักตักเข้ามามาใส่ตั้งเฮาพี่
น้ำตีนตัก
โอ้
เออ
ใส่ลูกพูด
ก็ก็ทางหินก่อน
แล้วเพิ่น
เออตักมาด้วย
ตูนมาตูนเอาโจ๊กเจาะทางหินก่อน
ตักกระโดดแล้วเพิ่นสิเอาน้ำแทงในอยู่ดอก
เออประชุมใช่ไหมมันเปียกนะ
เออ
แม่นต้องถูกต้องเบิ่งเรื่องบ่ยาวตับกล้องไปลุ่มนะ
อืม เออผู้ข้านี่บ่มีเงินค้ำแล้วมีแต่ มีแต่ มีแต่เหือมีแต่แห้งนี่แหละมาซอยนี่
เอาเอาซอยเอาซอย
ซอยไหมท้าซอย เราว่ามันบ่อยู่มันบ่ได้อยู่ในก่อนทำแล้ว
บ่ได้เนาะเรา
เออ
อีต้นน้องน้อยนี่นะพอสั่งเอ้ย
เอ้ยได้แหละ หลีกบ่มุมก้มบ่เงยอย่างไรนะ
อืม
เออตักขึ้นมาด้วย
น้องน้อยแล้วมีแต่บางบ่มีโกนที่นอนแล้วพอสั่งเอ้ยมีแต่โกนนอกยงน้อยยางเพิ่นมาปั๊มยังโกนไม้ไผ่
เอ้า ไปไปไส
น้ำดอกจางง้อยจักเพิ่นสิเป็นแนวใดนี่
ยอมแล้วบ่
น้องน้อย
ยอมแล้ว นี่ บ่แน่นี่ว่า
ไปนะ
บ่บ่ไร
เออ
บ่บ่เกี่ยวหรอกจิตใจเรา
บ่ได้อยู่นี่ติ
เออ
ไป มาแล้วเราขึ้นเจ็บปวดว่าเหมือน
เออ น้องอึ้งบ่
บ่ตูนมักสวดขนาดเนาะ
โว้แนวมันได้พอยาวเว้ย
มาดู
โอ้รูปปุ่นโกนน้องแนวได้
ฮะ
น้องมักชวนเหรอ
เฮ็ดคือลูกชายข่อยเฮ็ดบ่ชั่วๆเลยตาบ่ได้เบิ่งไปซั่นเบิ่งแต่บ่มาชั่ว
เออ
โย
แนวมันได้บ่
อืม บ่ได้เบิ่งเดียวได้เฮาน่ะ มือค้ำพร้อม
ตักมาตัว
อ่า
เอาน้ำสิบ่พ่อใหญ่
เดี๋ยว
บ่ต้องเอาใส่
เอาไว้ชะอยู่ในเนาะ
อืม
ใส่ยังไง
เอาใส่ในเอาน้ำใส่เอาน้ำใส่ใส่แล้วก็คน
จักเอาเสื้อจะเลื่อนพูแล้วมาให้ลูก
อืม
โอ้
ฮ้อนเนาะเฮ้ยมันเนาะ
ชุด
แต่เช้า
ปลาเริ่มเข้าโกนแล้วนี่
อืม เริ่มเมื่อยได้เบิ่ง
เออ
บ่ได้ว่าแต่ปลาเด้คนก็เริ่มเข้าผมแล้วบัดนี้
<laughs> มันกินดอก กินกินปลานั่นก่อยเก้าแหละปลานิลน่ะ
เขาบอกว่าน่ะ ซื้อปลานิลมา
อืม
อืมอย่าไปปล่อยอยู่น้องเจ้าโอ้ยปลาน้อยนี่ปลานิล
คอยว่า เนี่ยมันเน่าเพิ่งหยัง เอาไปลงนองกันเน่าเบิดตัวสะไทยอะเขียวยังนักกว่าเก่าหว่ะเลย
บ่
แม่นบ่
อ้าว ปลาบ่สดกินบ่ได้แซ่บได้ตูนได้บัด
เนาะ
ลงน้องนี่ได้เปรียบแต่เบายาวก็พอมันสูงเด้เพียงแต่หัวเข่านี่เพิ่นท่วมแอวแล้ว
เออ
โอ้ว่าได้สลิปเปียกได้เออยาวก็เปียกอยู่ได้
บ่ได้
เอ๊ะ
บ่เบ่ฮอดนี่ง่ายดอก มันใหญ่ที่เรามันจังถึกมันจังเปียกนะ
บ่ยันพ่อเฒ่ากับลูกเคยอยู่กันลงหั่นนะหมอลูกเคยลงก่อนไปเฮ็ดคู่เข่าอยู่น้ำตื้นๆนี่
เออ
ว่าหมอพ่อเฒ่าแก้แพ้ทะลุปักแล้วถังลงไปมันท่วมได้ลำตื้นจังนี่
เออ
โอ้ธรรมดา ลอยลงน้ำกันแล้วบาทนี่โอ้ยเรามาบ่แพ้หัวลูกเคยเลยเนาะ
โอ้ย พ่อเฒ่าสิไปแพ้ลูกเคยยังไง แพ้ตั้งแต่ว่า
เอาเนาะตู้เอ้ย
เอาเอาหานิ้วกับนิ้วเดียวพุ่น
อืม
เก็บมันเบิดเด้
บัดหานิ้วนี่ติ
<laughs>
ลูกเคยนิ้วเดียวก็ได้
หรือว่าพอเท่ามือนิ้วเดียวพอเท่าแล้วมือนิ้วเดียวลูกเคยละมือชอบหานิ้ว
ฮะ บ่ได้
บ่ได้พอ
โอ้ยบ่ได้แล้วเดี๋ยว
ผู้เฒ่า
อืม
นั้นลูก
ว่าอยากยังให้เอาใช้หลายนิ้วกล้าว่าสิเจ็บ
อืม
ที่พื้น
เด้
เออ
แล้วเออเบ้ามา
เออบ่แม่นบาดนี่
ใช่ใช่ บ่แล้วถึงมากับลูกเคยเลย
เออ
อันนี้คือเรื่อง
ลูกเคยในหานิ้วพอเท่านี่นิ้วเดียว
อันนี้คือเรื่องจริงนะพี่น้องเอ้ยพ่อเฒ่านี่ สู้ลูกเขยบ่ได้
อืม
เรื่องหัวเรื่องหัวไสนะ อ่ามันเป็นตำนานเล่ากันมาอยู่
อ้าหอบเลยได้บาดนี้เฮ้ย เออมันบ่รู้ตัว
เออ
แต่ปัจจุบันนี้เด้จ้ะ
ฮะ ปัจแม่นปัจจุบันนี้เฮงนัก
ปัจจุบันนี้ก็บ่แพ้ลูกเคยคือเก่า
บ่เคยเก่า
ไผสิว่าสิพ่อเฒ่าบ่จำลูกเคยนะโอ้ยกูมื้อนี่มีแต่วานนี่นี่เฮ็ดหน้าก็ได้วะวะแล้วเลย
อืม อืม ผัวผัวสมัย
เออ
ว่าไป
ใหม่ติ
ดำดิ
หัวสมัยใหม่
ผัวสมัยเก่ามีแต่
ลูกเคยคือบาตุนคอยยันไถนาบ่
ไถ
อ่า
แล้วไม่เท่าทาวานก้าแต่เช้าหาคำ
โอ้
พาแต่ไถนาให้นั่นควบหน้าให้นั่นไปลูกโจ้ลูก
เออ ไปเรื่อยๆแล้วเฮาน่ะ
บ่เท่านานเดียวเบิ่งหวยนั่นวัน
บ่แล้วแบบ แบบลูกนี่ก็
ไปเรื่อยๆกันนะเฮาก็
ไถนาให้เดียวมันสิเก่งอยู่
อืมบ่เก่งดอก
บ่ปานใดเฮาน่ะ
อืมหน้าให้เดียว
โอ้บ่ลงเออบ่ลง ไถนานี่ สองปีเลย
เจ้าสองปี ค่อย
จนเจ้าจะลืมดิ
สี่ห้าปีหกปีแล้วค่อย จนบ่ฮู้ว่าปั๊บหมักไทยขึ้นปักไทยลงเป็นจั่งใด
เออ
บ่แม่เฒ่าเขาหมายว่าไถนาเลยไถนาโน้นบ่หรือว่าไถนาหยังจะบอกว่า
สิแม่นที่ไทยนานอนละว่าเก่ง
บ่โอ้ยนาโน้นบ่ไถนาบ่มีน้ำ
เออ
เออ
โอ้บ่มีน้ำแห้งเก่งแล้วตอนนั้นสบายไทยไป
เอา
นั่นล่ะ
ไป
หันมีน้ำมันบักคาขี้ต้มมันลูกเคยไปสิล้างมืออยู่เลย
เอา เออ
อืม
เอ้ย
เที่ยวล่างแต่มือติ
เที่ยวล้างแต่มืออันนี้สบาย
แม่นความตัก
น้ำมาเลย
นานอนบ่ได้ยากล้าง
น้ำมานั่ง
ตักน้ำมาละตักมาละเสนานูนก่อน
เออตักน้ำมามันแห้งนี่
โอเค
พอไปเนาะ
เอาน้ำมาบาดนี่
ว่าบ่ว่าบ่ได้หัวเตรียมตัวเด้อบาด
ปล่อยแล้วปาดบาดนี่พี่น้อง
ปาดบัด
เอา
เบิดนาทีเขาแล้วบัดนี้
ใส่ใช้
ใส่ใส่ในพุ่นอ่ะ
คุณละเตรียมไว้
โอ้เตรียม
เอออร่อย
โอ้
ก่อน
ตักมานี่ล้างคูก่อนมันสิแห้งเพื่อมันสินะ
ล่างคุล่างคุแล้ว
อ่า
เออ
มีมีมีแต่ปาดบัดนะพี่น้องเอ้ยอ่าเบิดนาที
มา
เบิด
ตักมา
เบิดนาทีเขาแล้วบัด
ปล่อยได้จะมีแล้ว
อ่า
นี่แหละมันสำคัญมันให้มันไว้
อืม
น้ำมาตึง
แห้งแล้วก็จะได้ นะ โอเค เออต่างล่างคู่ไปน้ำมันนี่
อืม
โอ้ตาย ขาด รุด เอา สูงนี้บันคักเลย อืม
เอาพี่น้องเอ้ย
สมมาพระควรหรือบ่เฮ้ย
หกหก
เออบ่
ยี่สิบหก
โอเคท่านพี่น้องเลยมีแต่ว่านี่ละซอยทั้งก่อสร้างแล้วก่อน
เออ
มีแต่ว่าเทอย่างพื้นเรียบร้อยแต่มันพร้อมตั้งกันหัวชักโครกเนาะ
เลย
ให้มันแห้งบ่ได้จังๆเนาะ
เออแนวมันแหละเถา
อ่า เอาเบิ่งกัน
โอ้ตีนเราเนาะตีนเล็ก ตีน
เออใช่อันนี่นะเกือบบุตรนี่นะ
บ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
เกือบ
เอาบ่
เกือบบุตรสิบ่ได้ใช้
บ่ทันแล้วบ่
เราพากันบ่ได้เด้เรายันบ่ได้ลูกเคยอัน
เออ เกือบ
เออเกือบบุตรน้ำเมน้องน้อยนี่
เราอยากเฮ็ดให้แม่เฒ่าแล้วก็แน่นอนแล้ว
เออ
มัน
ลูกเอ้ย
เอออย่าแล้วบ่ทันแล้วบ่ทันแล้ว
จะบกกัดตีน
บ่เอาบ่
บ่แล้วบ่แล้ว
บ่ทันแล้วบัด
โอ้ บ่เอานะพ่อช่าง
เออ
ได้ละทีเดียวละ
อีกแล้วเลยบ่ติแล้ว
โอ้
เกือบแต่งพี่น้องเลย
เออ
สิล้างตีนกับพอดีนั่นติ
เออ เออ
โอ้ลงจมแล้วละบัด
ดีกระเทิน เออ พุทธะอย่าลงไปล่างอยู่นองอีก เออ
ป้าสาพี่น้องเลยเนาะให้พอเราเฮ็ดก่อนเดี๋ยว
เจ้าเจ้าเจ้า
ให้บ่าวบัดไทยมาอัปเดตนะพี่น้องเลยเนาะ
คือกันคือกันพี่น้องเลย
จงไหนได้เนาะ
เออ
ไปลำลาเด้อพี่น้องเด้อทางประตูนก็ได้
เบอเบอ จ้า อ๋อโตคำแอวตั้งแยกใช่ปะ
ดีมีแห้งขอบคุณขอบคุณหลายๆสำบายดีเด้อพี่น้องเด้
สบายดีเด้อบัดกูสู่สุคนพี่น้องเลยเนาะบ่โนหัวม่วนกันบ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่ผัวก็บ่เป็นทุกข์พี่น้องเลย
อไป ฮ้อนครับ เดี๋ยว แนวมันแหละ
ไปอยู่ดีมีแฮง
เจ้าเจ้าเจ้า